3วันเกิดดังต่อไปนี้รออีกนิดนึงนะครับหลังวันลอยกระทงไปแล้วดวงจะดีติดจรวดแบบไม่เห็นฝุ่นเลยทีเดียวครับใครกันครับที่อยู่3วันเกิดดังต่อไปนี้ครับเตรียมรับฟังข่าวดีจะมีสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นตามมานะครับเรียกว่าชีวิตจะยกระดับถึงขั้นสุดก่อนสิ้นปีนี้อย่างแน่นอนครับซึ่งก่อนหน้านี้ครับชีวิตดูเหมือนจะโดนถ่วงด้วยภาระต่างๆไว้มากมายครับบางคนสะดุดติดขัดมีปัญหาบางคนครับเหนื่อยครับสู้ชีวิตมามากมายทำดีแทบตายสุดท้ายเหมือนไฟตกน้ำครับหลายๆคนครับมักตั้งคำถามว่าชีวิตเมื่อไหร่จะดีสักทีครับใจเย็นๆครับรออีกนิดนึงครับหลังวันลอยกระทงไปแล้วครับดาวบุญหนุนกับดวงกำลังจะเปลี่ยนครับจากจังหวะที่รอครับไปสู่ถึงเวลาที่ดวงชะตาของคุณจะเปลี่ยนครับเรียกได้ว่าสิ่งที่คุณตั้งใจเอาไว้หรือสิ่งที่คุณคิดเอาไว้ครับจะส่งผลดีจังหวะดวงจะเปิดจะเปลี่ยนแล้วนะครับเส้นทางชีวิตของคุณครับไปสู่ทิศทางที่ดีครับเรียกได้ว่าจะมีสิ่งดีๆมากกว่าเดิมครับแรงกว่าเดิมเร็วกว่าเดิมจนใครๆต้องอิจฉาคุณอย่างแน่นอนครับ และ3วันเกิดดังต่อไปนี้ครับเตรียมเฮเลยครับได้แก่คนวันอังคารครับจากที่เคยเงียบมานานทั้งการเงินการงานครับจะได้รับโอกาสกลับมาคึกคักพร้อมกันรัวๆแบบจนฉุดไม่อยู่ครับ ต่อมาคือคนวันอาทิตย์ครับต้องบอกเลยว่าดวงการงานของคุณเปิดหนักมากเลยนะครับจะได้จับงานใหญ่เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งกำลังจะเข้ามาหาคุณแล้วครับและสุดท้ายครับคือคนวันพฤหัสบดีครับดาวดีๆส่งพลังแรงหนักมากเลยครับส่งผลทำให้สิ่งที่คุณรอคอยครับจะมีข่าวดีทั้งโชคลาภและคนอุปถัมภ์ครับก็ขอย้ำว่าอย่าประมาทครับโอกาสเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวแล้วนะครับสิ่งที่เคยฝันไว้กำลังจะเป็นจริงครับสิ่งที่เคยคิดว่าหมดหวังหลังจากนี้ครับชีวิตจะกลับมาดีขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับหากใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดบันทึกคลิปนี้เอาไว้ด้วยใครที่อยู่3วันเกิดนี้ครับคอมเมนต์ใต้โพสต์รับผลคำทำนายขอให้เป็นจริงครับ